ส่วนทางด้านของสนพ.ก็เดินหน้ารณรงค์แจกจ่ายสติกเกอร์กระตุ้นเตือนให้กับชาวยะลานั้นช่วยกันประหยัดไฟฟ้าหวังพลิกวิกฤตขาดแคลนพลังงานให้เป็นโอกาสในการประหยัดไฟฟ้าค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.กระทรวงพลังงานออกแจกจ่ายสติกเกอร์พร้อมปิดป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์ประชาชนให้ประหยัดไฟฟ้าเพื่อชีวิตเปลี่ยนความคิดปิดทุกครั้งตามหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดยะลาหลังจากพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหยุดส่งก๊าซธรรมชาติเพื่อปิดซ่อมบำรุงระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งช่วงดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดวิกฤตพลังงานส่งผลให้ไฟฟ้าดับในบางพื้นที่ของภาคใต้โดยขอความร่วมมือชาวยะลาทุกคนทุกครัวเรือนร่วมกันลดการใช้ไฟฟ้าลงจากปกติในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอาทิปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศขึ้นอีกหนึ่งองศาจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก องศาเซลเซียสปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อหยุดใช้งานและรีดผ้าเวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที